มะระครับ ใส่แล้วขมๆพี่น้อง สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับผมคิวอ้วนชวนกินคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ไป ตำบักตำบักถั่วพี่น้องตำบักถั่วมาฝาก สู่พี่สู่น้องคือเก่าครับผม ก็มื้อนี้ผักเฮาสิมี นี่ครับมะกระเจี๊ยบ เอ่อ มะเขือครับผมแล้วก็บักมะระโอ้โหลูกบักใหญ่เลยเบิ่งนะพู้นนะพี่น้อง เบิ่งครับ พู้นลูกบักใหญ่เลย โอ้ย คักคักมื้อนี้ ก็เป็นผักบุ้งครับผมผักบุ้ง แล้วก็อันนี้ที่เด็ดนี่ครับโอ้ผมโคตรมักเลย ผักกะเดาครับ ขมอำลำดีคือหยังนี่ครับแล้วก็สิมี ไส้กรอกครับผมสิดำๆจักหน่อยนะครับเนาะ ว่าอบไว้นะครับ แล้วก็สิมีนี่ครับแคบหมู ตำบักถั่วครับผมมื้อนี้กินข้าวแลงนำกันครับผมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ กินข้าวแลงครับมาผู้ใดท่านได้กินข้าวแลงก็มาแซ่บๆนำกันครับผม หาแนวอยู่แนวกินมาครับ ผู้ใดบ่มีหมู่กินข้าว มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องจัดไปจวดเข้าไปครับ มา คำแรก จับก่อน อืม โอ้ เผ็ดครับสั่งเพิ่นบอกว่าเอาเผ็ดๆว่าซั่นเพิ่นจัดให้อยู่เด้ มีปูพร้อมครับ อืม ให้กับคำแรกแสบท้องยาวเลยพี่น้อง อืมรู้เรื่องเลยเป็นจั่งซี้ อืม เผ็ดอีหลีครับ จัดไปครับแคบหมูกรอบๆครับ อืม ผู้ใดที่กำลังเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งครับผมอีกแค่ห้าสิบคนครับอีกอีกขอแค่ห้าสิบคนครับตอนนี้ ไปถึงพันซับนะครับผม อ่ะ ซอยช่องน้อยๆช่องนี้จักน้อยครับผม จัดไปครับตำบักถั่วพี่น้อง ผักกะเดาครับ ขม ขมคือเก่าครับผักกะเดา มีแต่แนวขมพี่น้อง ทั้งมะระทั้งกะเดา ครับ บ้านยัง แบบกรอบครับ แซ่บครับไส้กรอกเนี่ย มันจะบ่เปรี้ยวกระดอกครับไส้กรอก พอดีแซ่บๆพี่น้อง ไม่มีหมูกินเขาครับผมผู้ใดไม่มีหมูกินเขาคือยังคิวอ้วนอีกอะเปิดเบิ้งคลิปครับกินเขาเหมือนกันนี่แหละครับผมแก้เหงาพี่น้อง นะ เขาก็จะแม่นติดมือ ดีแล้วครับผม บ่ได้อยู่บ้านก็กินข้าวซื้อเขาครับผม มาสู่งานในเมืองกรุงเมืองใหญ่ ขึ้นฮอดก็ขึ้นฮอดบ้านก็ คนเฮามันก็ต้อง เติบโตไปข้างหน้าครับ โอ้โห ขึ้นฮอดบ้าน ผักกระเดา มะระครับ ใส่แล้วผมขมพี่น้อง ตำกระเพ็ดมะระกระขมกระเดากระขม เอาใส่กรอกตัดขมตัดเผ็ดไปครับ ไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากไว้เบิ่งคลิปเก่าๆด้วยครับผม ฝนตกบ่เนาะทางบ้าน ผมอยู่ลพบุรีครับ มาเฮ็ดงานอยู่ลพบุรีครึ้มเบิดมื้อแต่บ่ตกครับ ครึ้มเบิดมื้อเลยแต่บ่ตก มันเป็นอิหยัง จัดไปครับ จัดไปครับผักกะเดา อืม ผมได้กลาง ตาด้วยมาละ อู้เผ็ดครับ เหลือครับ โอ้เผ็ดพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งขม เดี๋ยวว่าผักกะเดานี่แซ่บครับมากหลาย ทั้งกินกับทั้งกินกับลาบหมูเนี่ยโอ้สุดยอด ไม่ขาวเลยครับ โอ้เผ็ดน้ำลายน้ำตาแตกครับ ผักกระเดาครับคุยเข้าไป อุ้ยเผ็ดพี่น้อง ฮะ อย่าลืมนะครับผมฝากไว้ อีกจักหน่อยฮอดพันซับแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเทื่อเดียวเด้อครับผมมันกดสองเทื่อ <laughs> กดเทื่อเดียวพอครับผม นะบอกหมู่บอกพวกกดนำครับ ขม ถัดไปครับไส้กรอก โอ้หอนอยู่นี่พี่น้องหอนอยู่ข้างในพุ่น อืม เผ็ดอีเดียว อิ่มว่ะ ผักกระเดาครับ กระเดาสดๆครับผมไปเก็บมาจากหลังบ้านเมื่อกี้ครับ ตามด้วยมะละ โอ้ยบวยครับเผ็ดอิ่ม อ่ะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งไว้พร้อมครับผม ก็ฝากไปเบิ่งคลิปเก่าๆครับ นะ ให้ให้มันผ่านจักเทื่อได้เถอะ <laughs> กดเนี่ยโอ้จังยามใดสิผ่านเนาะพี่น้อง มันยากครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม คลิปหน้าเราสิเฮ็ดหยัง ติดตามครับ